เราจะมาสนทนาธรรมกันต่อนะครับ ตะกี้นี้ก็ มีคำถามเพื่อนสาธมิกแทรกเข้ามา ในเรื่องของ การมัดต้นไม้ มัดต้นไม้เนี่ย เอาใบไม้รองเอาผ้ารองได้ ถามว่าถ้าจะปักดิน เอาเหล็กหมุดปักดินเนี่ยเอาใบไม้รองแล้วปักลงไปได้ไหม <laughs> มันไม่เหมือนกันนะครับ เราก็รู้อยู่ว่ามันโดนดิน แต่ตอนที่เรารองต้นไม้เนี่ย เรามีเจตนาเอื้อเฟื้อว่า เชือกที่เรามัดเนี่ยมันจะไม่ไปประทุษร้ายต้นไม้ แต่ตอนปักเอาใบไม้มารองแล้วเราจะปักลงไปในดิน <laughs> คือยังไงมันก็รู้อยู่ว่ามันปักดินนะครับ มันไม่ได้ป้องกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยใช้เป็นทฤษฎีเดียวกันไม่ได้นะครับ แล้วก็การก่อกองไฟเนี่ยถ้า สมมติว่าเบื้องต้นเราก่อ คือเราก่ออยู่ข้างบนโดยเจตนาป้องกันไม่ให้มันโดนดินแล้ว ต่อมาไอ้มันอาจจะมีถ่านไฟหรืออะไรตกลงมาที่ดิน มันก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ใช่การกระทำของเรานะครับเจตนาของเราไม่ได้ทำให้มันเกิดตรงนี้ พอมันตกลงไปแล้วมันอาจจะไปติดใบไม้หรือว่าติดเชื้อข้างล่างลุกพลึบขึ้นมา เอาสำเร็จประโยชน์เลยนะครับทีนี้ สำเร็จประโยชน์ดินตรงนั้นก็ถือว่าเคยก่อไฟแล้ว แต่มันไม่ใช่เจตนาในการทำร้ายของเรา ต่อมาภายหลังดินตรงนั้นถูกไฟเผาไปแล้วเราก็ไปก่อได้นะครับ ก่อได้ แต่ถ้าไม่แน่ใจถ้าสงสัยก็ขอความช่วยเหลือจากญาติโยมเขา ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมาพูดคุยเรื่อง น่าจะมีปัญหาที่ สอบถามกันมาพอสมควรนะครับ ในเรื่องของ การธุดงค์ การธุดงค์หรือการมาเช่นที่เรา มาครั้งนี้นะครับ ก็ใครได้รู้ใครได้ทราบใครได้เห็น ก็น่าจะมีข้อกังขาได้ไม่น้อยเหมือนกัน นะครับว่าเอ๊ะมันอยู่ในช่วงเข้าพรรษาไม่ใช่หรือ นะในพรรษาเนี่ย สามารถไปธุดงค์หรือไปจาริกได้ด้วยหรือ อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะขอตอบปัญหานะ การที่จะจาริกไปไหนในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยไม่ได้แน่นอน นะย่อมจะทำไม่ได้แน่ๆนะครับ แต่ทีนี้กรณี ที่จะไปได้ในช่วงฤดูการจำพรรษา เรียกว่าไปด้วยธุระนะครับ กรณียะ มีกิจธุระที่จำเป็นต้องไป อันนี้ก็มีอนุญาตโดยพระพุทธเจ้าอนุญาตไว้หลาย กรณีด้วยกันนะครับสำหรับการไป ในช่วงที่เราอธิษฐานเข้าจำพรรษาแล้ว ถ้าจะมีธุระไป โดยกิจที่พระพุทธเจ้าอนุญาตไว้เนี่ย เรียกว่าสัตตาหกรณียะ ไปได้ภายในเจ็ดวัน นะครับ ภายในเจ็ดวัน พูดง่ายๆวันที่เจ็ด นับจากวันที่เราไปนะครับนับจากวันที่เราไปเนี่ย เขาจะนับตอนเช้า นับตอนเช้านะ นะ คือ ถ้าเรามาถึง ช่วงกลางวัน เราสว่างแล้วเราค่อยออกมาจากวัด ถือว่ามีกิจธุระ ที่พระพุทธเจ้าอนุญาตแล้วนะครับ นะสว่างแล้วเราออกมาจากวัด วันนั้นยังไม่นับหนึ่งนะครับ จะไปนับหนึ่งตอนเช้าอรุณขึ้น พออรุณปุ๊บขึ้นมาเนี่ยนับหนึ่งเลยนะครับ นับหนึ่ง อย่าไปนับตอน กลางวันนะตอนกลางวันที่เดินทางยังไม่นับ ไปเริ่มนับ เอาเช้าของวันถัดไป พออรุณขึ้นมานับหนึ่ง แล้วก็อยู่ข้างนอกไปอีกยังทำธุระไม่เสร็จก็อยู่ต่อไปนะครับ นะจนอรุณที่สองขึ้นมาก็นับสอง ทำโดยทำนองนี้นะครับอรุณที่สามสี่ห้าหก อรุณที่สามสี่ห้าหกไปถึงหกแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่ข้างนอกได้อยู่ แต่อรุณที่เจ็ดจะขึ้นทีนี้ ก่อนที่อรุณที่เจ็ดจะขึ้น เราต้องไปปรากฏตัวในวัด ในวัดที่เราอธิษฐานจำพรรษาแล้ว นะธุระนั้นจะเสร็จไม่เสร็จก็ต้องกลับก่อนนะครับไม่อนุโลมนะไม่อนุโลมไม่อนุญาต นะถ้ายังไม่เสร็จยังไงก็ค่อย ออกมาใหม่อีกทีหนึ่ง นะธุระที่จำเป็นจะต้องออกมาจากวัดที่จำพรรษานะครับ นะ แต่ถ้า ธุระเสร็จ นะครับ ลิมิตสูงสุดแล้วกันนะ ถ้าออกมาจากวัดเนี่ยอย่าให้ทันเช้าของวันที่เจ็ด ปรากฏขึ้นมา เช้าอรุณของวันที่เจ็ด นะครับให้อยู่ข้างนอกเนี่ยนับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอรุณ อรุณที่เจ็ดเราต้องตัวของเราต้องอยู่ในเขตวัด เขตวัดที่เราอธิษฐานจำพรรษานะครับ อันนี้เรียกว่าสัตตาหกรณียะ ส่วนกรณีที่ถามเนี่ย กรณีที่ถามเนี่ยก็คือ ถามเรื่องว่าไปจาริกได้ไหมไม่ได้นะครับถ้าไม่ใช่สัตตหกรณียะ ไปธุดงค์ได้ไหม ที่จริงคำว่าธุดงค์เนี่ยมันก็ต้อง อธิบายเป็นสองแนวนะครับ คนไทยเราเนี่ย พูดง่ายๆถ้าพระไม่ได้อยู่วัด ถ้าพระเดินตามถนนหนทาง หรือไปอยู่ตามป่าที่ไม่ใช่วัดนะครับ ขอให้ไปอยู่ในป่าที่ไม่ได้เป็นวัด อาจจะปักปักกลดหรือกางเต็นท์ เป็นต้นเนี่ยนะฮะ เราจะเรียกกันเลยว่าพระธุดงค์ นะครับเรียกกันไปเลยว่าพระธุดงค์ อันนี้คนไทยน่าจะ น่าจะไม่ต่างกันครับการที่จะเข้าใจแล้วก็จะเรียกแบบนี้ว่า ถ้าเห็นพระเดินจาริก ไม่ได้อยู่วัด แล้วก็ เวลากลางค่ำกลางคืน ก็ไปนอนตามป่าบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับปักกลดปักเต็นท์เนี่ย นะเราก็จะไปเรียกกันหมายรู้กันว่าเป็นพระธุดงค์ นะหรือเรียกว่าเรียกว่าจาริกธุดงค์ อันนี้พูดตาม พูดตาม ในที่หนึ่งนะครับในที่ภาษาไทยเราใช้กัน ก็บอกว่าถ้าถามว่า อ อยู่ในช่วงพรรษาไปธุดงค์แบบนี้ได้ไหม ไม่ไม่ไม่ได้นะครับ เนี่ยไม่ไม่ได้ ไปก็มีกรณีเดียวที่กล่าวแล้วนั่นแหละก็คือมี กิจที่ต้องไป นะเช่นโยมนิมนต์ให้ไป รับทานไปแสดงธรรมอันนี้ไปได้ นะครับโยมเขาอยากทำบุญอ่ะ อยู่ในช่วงพรรษาเขาก็อยากทำบุญเขาไม่มีพระ เขารู้ว่ามีพระที่ไหนที่เขามี ความต้องการประสงค์เกิดศรัทธาอยากทำบุญด้วย ก็นิมนต์ท่านไปได้ครับ ไปรับภัตตาหาร ไปแสดงธรรมให้เขาฟังแบบนี้ ถ้าเขาเอ่ยนิมนต์นะฮะออกนิมนต์ไป เราก็ใส่ใจถึงความจำเป็นนั่นแหละคือกิจที่เกิดขึ้นไปอนุเคราะห์นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะไปได้โดยสัตหกรณียะ นะครับใส่ใจถึงกิจที่เขานิมนต์ แล้วก็ วางใจว่า อยู่ในวัดนะครับเราต้องอยู่ในวัดนะ ออกมานอกวัดแล้ววางใจไม่ได้นะครับต้องอยู่ในเขตวัด ใส่ใจถึงกิจที่เขานิมนต์ แล้วก็วางใจว่าจะกลับมาภายในเจ็ดวัน ไม่ต้องบอกใครก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปพูดให้ใครได้ยินก็ได้ ใส่ใจตามลำพังก็ได้หรือถ้าอยากพูดก็ไม่ห้ามนะครับ จะพูดก็ได้แต่ต้องพูดตามนี้นะครับว่า ใส่ใจถึงกิจ เช่นโยมนิมนต์ไปถวายทานฟังธรรมเป็นต้นไปแสดงธรรมให้ฟังเป็นต้นเนี่ย เราก็ ใส่ใจในกิจที่จะต้องออกไป แล้วก็อย่าลืมนะฮะวางใจว่า จะกลับภายในเจ็ดวัน ก็เป็นอันเสร็จพิธีอยู่ในวัดออกมาได้นะครับ ไปได้แต่ถ้าอยู่ดีๆจะไปจาริกหรือไปธุดงค์ตามภาษา ที่คนไทยเราหมายรู้กันเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นอย่างที่พวกเราออกมากันเนี่ย ก็ไม่ใช่เรียกว่ามาจาริกตามที่ภาษาคนไทยเราใช้กันนะครับ เรียกว่ามากิจนิมนต์ นะมีเจ้าภาพเขาต้องการทำบุญ นะต้องการทำบุญถวายทานด้วย แล้วก็เขามีสถานที่ที่เราเห็นอยู่นี่แหละนะครับ หลายร้อยไร่เหมือนกัน เป็นป่าธรรมชาติเป็นบางส่วน อยู่ติดทานน้ำธรรมชาติก็มี นะเป็นป่าธรรมชาติที่ร่มรื่นก็มี เป็น ป่าโปร่งๆก็มี นะครับ เขาต้องการจะทำบุญหลายอย่างหนึ่งเลี้ยงพระ นะครับ สองก็มีโอกาสได้กล่าวธรรม ฟังธรรม สาม ก็พระได้มาใช้สอย สถานที่ซึ่งเขาตั้งใจ ที่ตรงนี้เนี่ย เขาตั้งใจมากนะครับ พื้นป่าแปลงนี้เนี่ย ตั้งใจว่าอยากจะ ให้เกิดประโยชน์ในพระพุทธศาสนา ให้เป็นที่ได้ศึกษา ให้เป็นที่ได้ปฏิบัติธรรม โดยเท่าที่คุยกันเบื้องต้นเนี่ยเขาเห็นด้วยอย่างยิ่งก็คือศึกษาเชิงปฏิบัติ การศึกษาเชิงปฏิบัตินะครับ คือธรรมะที่เรียนเป็นตัวหนังสือมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ส่วนธรรมะที่เราจะมาใช้เป็นกรรมฐานประจำตัวเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งนะ คือเรียนเนี่ยเรียนทั้งหมด นะครับเรียนเนี่ยมี อะไรที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงไว้เนี่ยเรียนได้ทั้งหมด รู้ได้เพิ่มพูนศรัทธาเพิ่มพูนโยนิโสมนสิการได้ นะเพิ่มพูนความเป็นพหูสูตรได้ แต่ตัวที่จะเป็นกรรมฐานที่เราจะมาใช้ปฏิบัติเนี่ย ท่านก็บอกว่า ศึกษาดูแล้วเลือกกรรมฐานที่เหมาะควรแก่จริตอัธยาศัยของตน นะครับ ให้ถูกจริตอัธยาศัยของตนเราอาจจะเลือกแค่กองเดียว บางคนอาจจะเลือกเมตตาบางคนอาจจะเลือกอานาปานสติ บางคนอาจจะเลือกพุทธานุสติอย่างนี้เป็นต้น ขอให้อยู่ในกรอบที่เราเรียนมานั่นแหละนะครับ ท่านก็บอกว่าเลือกมาเป็น เครื่องอยู่เป็นกรรมฐานที่เราจะใช้บริหาร ความเป็นอยู่ ในแต่ละวันแต่ละเวลาของพวกเราเนี่ยอยู่อย่างไม่มีเครื่องอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับ การอยู่ในศาสนานี้ถ้าจะให้ดี ศึกษาแล้วต้องมีเครื่องอยู่ ก็คือกรรมฐานที่เหมาะควรแก่ จริตอัธยาศัยแห่งตน นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้น ธรรมกรรมฐานเนี่ยมัน แค่หมวดเดียวก็ได้ แต่ธรรมะที่เราจะเรียนเนี่ย มัน เรียนได้ทั้งพระไตรปิฎก เรียนไปก็ได้กุศลได้ความเลื่อมใสได้ความเข้าใจ ได้วิธีคิดวิธีวางใจได้แง่มุมหลากหลายนะครับ แต่ส่วนที่เราจะมาใช้เป็นกรรมฐานหลักเนี่ยอาจจะมีแค่กองเดียวอย่างที่ว่านะครับ หรือมากกว่ากองเดียวก็ได้นะครับไม่ได้ห้ามนะ นะ แต่หลักๆคุณก็ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งกอง ที่จะมาใช้เป็นเครื่องอยู่ ในการเป็นอยู่ ความตั้งใจของ โยมที่เป็นเจ้าของสถานที่นี้นะครับ นอกจากจะถวายทาน นอกจากจะมีการเชื้อเชิญพระได้กล่าวธรรม นะฮะ ก็ได้ให้มาทดลอง คือเราก็เรียนกันมาแล้วพอสมควรระดับหนึ่ง ทีนี้เราก็จะได้ ลองมาอยู่กัน ลองมาหาสิ่งที่เหมาะควรแก่จริตอัธยาศัยของตนลองดู ก็ไม่แน่อาจจะหาได้หาเจอนะครับ อาจจะหาได้หาเจอ ก็จะเป็นประโยชน์ของท่านผู้นั้นไป นะฮะ อันนี้ก็เท่าที่เรี่ยวแรงตนเองมี เรี่ยวแรงตนเองมี มาถึงตอนนี้มันก็ถดถอยไปเยอะเหมือนกัน กำลังร่างกายสุขภาพร่างกายนะครับ อายุอานามที่ค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆทุกปีเนี่ย มันก็ไม่อาจหาญที่จะมาคิดอ่านงาน สมกับความตั้งใจสมกับเจตนา มันก็ไม่กล้ากระโดดรับทันทีนะฮะ แต่อะไรพอช่วยได้ เห็นความตั้งใจแล้วเราก็อยากส่งเสริม นะอย่างน้อยๆก็ มีโอกาสได้ชวนเพื่อน จากธรรมิกครั้งนี้ครั้งต่อๆไป ได้มาลองเสพลองสัมผัสดู เพื่อจะมีท่านผู้หนึ่งผู้ใดเห็นแนวทางที่ดีร่วมกัน หลายแรงแข็งขันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ทำให้มันเป็นที่ เรียนเชิงผสมปฏิบัติ เรียนผสมปฏิบัติ ถ้าเป็นไปได้น่าจะเป็นการดีนะครับ เดี๋ยวเราเบรกสักหน่อยก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อนะครับเรียนผสมปฏิบัติควรจะวางจิตวางใจกันยังไง นะครับเพื่อการอยู่ของพวกเรา ที่มาครั้งนี้ด้วย นะเพราะว่าถ้าอยู่ไม่เป็นก็อาจจะ ไม่ผาสุกเหมือนกันนะครับ ต้องมีวิธีอยู่ให้เป็น เดี๋ยวเบรกก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ